สวัสดีค่ะเด็กๆ Welcome back to Study English Subject with Teacher Neung. And for today I will talk about Past Simple tense. Past Simple tense เด็กๆรู้ไหมคะ Past Simple tense คืออะไรจำง่ายๆเลยลูก Past Simple tense คือประโยคที่เราใช้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันค่ะว่า Past Simple tense มีโครงสร้างหรือ sentence structures ในภาษาอังกฤษอะไรบ้าง Step 1 ก่อนอื่นครูหนึ่งขอบอกเด็กๆก่อนเลยจำไว้ให้แม่นเลยนะคะ Please remember, in English there are three types of sentences. มี 3 ชนิดรูปประโยคในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะ tense อะไรก็ตาม 1. Affirmative sentence. 2. Negative sentence. 3. Question sentence. ฉะนั้นไม่ว่าหนูจะเขียน tense ที่มีทั้ง 12 tense อะไรก็ตาม เด็กๆจะต้องมีทั้งหมด 3 ชนิดในแต่ละ tense นั้นๆ ทีนี้เรามาพูดถึงเจ้า past simple tense กันบ้างค่ะ Past simple tense จำง่ายๆเลยลูก In affirmative sentence, subject plus verb two. Subject plus verb two คือประธานตามด้วย verb ช่องที่ 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Negative sentence, subject did not verb two change to verb 1. Again นะคะ Subject plus did not plus verb two change back to verb 1 อย่าลืมนะคะ พอเปลี่ยนเป็นรูปประโยคปฏิเสธแล้ว ต้องเปลี่ยน verb ช่องที่ 2 กลับไปเป็น verb ช่องที่ 1 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี did not อยู่ด้านหน้าแล้ว บางคนครูคะ ถ้าเราใช้ is, am, are หรือ verb ช่วยในรูปประโยคนั้นๆ เช่น I am student, I am a student เราจะทำยังไงให้เป็น past simple tense? เราก็จะเปลี่ยนตรงคำว่า am ค่ะ ให้กลายเป็นช่องที่ 2 ซึ่งช่องที่ 2 ของ am ก็คือ was นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคประเภทที่ 3 หรือชนิดที่ 3 ของเราคือ question sentence โครงสร้างของมันคือ did plus subject plus verb two change back to verb 1 and don't forget question mark. Again นะคะ Did plus subject plus verb two change back to verb 1 and don't forget question mark. อย่าลืมใส่ question mark ด้วยนะคะ และเหมือนกันข้างหน้ามี did อยู่แล้ว ประโยคหรือ verb ของเราก็จะต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นช่องที่ 1 นั่นเอง และนี่คือเจ้า past simple tense ที่เด็กๆจะต้องจำสำหรับการเรียนใน unit ที่ 1 นะคะ